ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจ้าชายแมวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Rust นะ คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขับเครื่องบินนะครับ <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ถ้าคนรู้แล้วก็ <laughs> รู้ต่อไปครับ ก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เพราะตอนแรกมาผมจะแบบหาวิธีการบินเครื่องบินได้ก็ไปดูตั้งหลายคลิป พอจะเจอนะครับ ก็ไม่อยากให้เสียเวลาก็ ผมจะเสกเครื่องบินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยการเสกเครื่องบินกดอะไรบ้าง เป็นภาษาไทย <laughs> คือลืม นี่ครับเครื่องบินก็จะได้มาแล้วนะ เครื่องบินของเรานะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่เซิร์ฟคูณพันนะครับ ถ้าแบบยังไงอะเซิร์ฟนี้มันแบบบินได้เลยนะครับ แต่บางเซิร์ฟคือมันต้องรอรอบแบบใบพัดมันหมุนนะ แต่เซิร์ฟนี้มันบินไปได้เลย มันไม่ต้องมา delay แบบหมุน เดี๋ยวผม จะสอนวิธีการบิน ผมเองก็ไม่บินไม่ได้เก่งนะครับ แต่แบบ จะบอก trick ไม่ได้ trick หรอก ก็บอกว่าวิธีการบินมันยังไง บางคนที่บินยังไม่เก่งผู้เล่นใหม่นะครับ ขึ้นไปก็กด ขึ้น คือพูดง่ายๆครับ คือเรามัน ปุ่มเดินอ่ะ เหมือนมันเราบังคับด้วยเมาส์นะครับ คือยังไงเดีย ปุ่มแบบปุ่มเดินปกติมันเหมือนเป็นการเลี้ยว แต่ว่าการควบคุม เครื่องบินเนี่ย เราใช้เมาส์ ง่าย คือแบบ เมาส์ของเราเหมือนเอายังไงดีอะ มันเรียกว่าอะไรยังไงดีนะ คือวิธีการบินของเราอ่ะ คือแบบ เหมือน ขาเราคือเหมือนปุ่มเดินอ่ะ แต่ตาเราเวลามองเราใช้เมาส์ขยับซ้ายขวาเนี่ย เห็นนะ ถ้าเราจะเลี้ยวเราก็ อย่างนี้ตาม ผมสอนเข้าใจว่า คือแบบบางทีผมก็บินตกนะ มัน ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ไม่เก่งหรอก งั้นเดี๋ยวผมจะไปโดมตรงนั้นนะครับ บางทีผมแบบพลาดเลย นะโอ้ติดฮอ ถ้าเราแบบจะพุ่งไปข้างหน้าเราก็เหมือนแบบกดเมาส์นะครับ ถ้ารู้มันมากขึ้นเราก็เชิดหน้าขึ้น บินจะมาเล่ากู เราก็เชิดนิดนึง คือของนี้มันต้องหาเซิร์ฟแบบ เสกเครื่องบินได้นะครับ แล้วเราก็มาฝึกบิน เซิร์ฟฮอลดู บางทีผมก็บินไม่เก่งเลยแหละ แบบ โดด เนี่ยบางทีผมทิ้งเลยนะเครื่องบินเนี่ย <laughs> มันแบบเสียเวลานะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับเวลา บินขึ้นบางเซิร์ฟมันต้องรอรอบแบบเครื่องบินมันหมุนก่อนนะครับถึงมันจะบินได้แล้วก็กดเหมือนตัวเดินเนี่ยเดินหน้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบการบิน มันจะเหาะขึ้นเลยแล้วเมาส์เราต้องบังคับเหมือนแบบบังคับหน้าจออย่างเงี้ยคือมันบินแล้วก็ มันเชิดหน้าเราก็ไปหลัง มันซ้ายมันเราก็ขวาก็ตามนั้นนะครับมัน ของนี้มันต้องมาลองเล่นดู ว่า มันต้องฝึก ผมก็ฝึกกับมันผมบินตกไปหลายลำมากอ่ะ พอจะเป็นนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนะ ใครอยู่นั้นอ๋อ เนี่ยเห็น airdrop ปะเดี๋ยวผมจะบินไปหา airdrop แล้วกัน บินไปหา airdrop ลองเสกหน่อย เสกได้ครับเนี่ย แล้วก็กดปุ่มเดิน บินขึ้น นะ แล้วเมาส์เราอ่ะจะเป็นตัวเหมือนเป็นคันเร่งอ่ะเนี่ยเร่งไปข้างหน้า หรือว่าเราก็ไปข้างหลังถ้าเราเหมือนเราแบบจะ stop อยู่ ถ้าสมมติแต่ว่าวิธีการเลี้ยวเราต้องเหมือนเลี้ยวด้วยเนี่ยแต่ว่ามันจะหมุนตามไปด้วยนะครับเราก็เอาเมาส์เหมือนแบบหมุนไปเหมือนหมุนไปกับมันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะหมุนไปอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมหมุนไปตาม ของเราอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหา airdrop นะ แม่งยิงฮอเดือด อย่างเงี้ยมันก็ช้าแล้วก็เหมือนเชิดหน้าลงหน่อยเห็นไหม เฮ้ย เราไม่เอานะเดี๋ยวเรา มัน เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนบิน <laughs> เนี่ยเห็นไหมถ้าทุกคนเซิร์ฟตามปกติเราต้องใช้ low grade นะครับ นี่ผมจะพาบิน ทุกคนต้องฝึกนะครับ ไม่ฝึกไม่ได้นะถ้าจะเล่น คือแม่งเป็นแบบ วิธีการที่มันเดินเหมือนแบบ นั่นไงเห็นนะคนแม่งมาแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย no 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 sorry help me please thank you thank you เห็นไหม ทุกคน เห็นไหม คือ เล่นเซิร์ฟปกติอะ <coughs> แต่ว่าเราอย่าไปบินใกล้ไอ้พวกไอ้นี่นะ แบบอูดูเอ้ยไม่ใช่อูดูว่าแม่งเห็นเป็นป้อมอย่างเงี้ยเราอย่าแบบอย่าไปบินเฉียดนะครับมันก็ หลบได้แหละแต่ถ้าสมมุติเราเล่นเซิร์ฟปกติอย่างเงี้ย แล้วเราแม่งมีของเตรียมตัวอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มเพราะเซิร์ฟปกติแม่งต้องหา low grade ไหนจะหาเครื่องบินต้องไปซื้อเครื่องบินอีกนะครับทุกคน <laughs> เนี่ยพวกปืนอย่างเงี้ยเห็นนะ มันเหมือนแบบเป็นป้อมอย่างเงี้ย อันนี้พวกเป็นพวกป้อมปืนนะครับ มันก็มีใส่ snipe ได้ AK ได้พบได้มันได้ทุกปืนแต่พวกหน้าไม้ไม่ได้นะครับ โอเค บินใกล้แบบอะไร พูดถูกหรือเปล่าเนอะพูดมั่วไม่อยากพูดว่ะเดี๋ยวหาว่าพูดมั่วอย่าไปบินที่มันเหมือนแบบเป็นป้อมปืนเหมือน missile นะครับมันจะยิงพวกเครื่องบิน แต่เครื่องบินใหญ่ผมไม่เคยบินนะแต่ว่าผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ แต่มาสอนบินเครื่องบินเล็กครับน่าเห็นปะ มันเป็นอาวุธได้นะแม่งแบบ เดี๋ยวผมบินแบบทิ้งตัวดิ่งให้ดู ดิ่งแล้วแบบบางทีเราแบบยอมแลกเงี้ย เสกขึ้นมาละ บินนี่เห็นไหมมันเชิด มันเหมือนจะยกแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปข้างหน้า นี่ไงเห็นนะ นี่นะไอ้คนอยู่ข้างบน ตายวะตายนะเห็นปะ เห็นปะ นี่ไงตายปะวะ อ๋อมันตายมันตาย โอเคครับก็เป็นไงบ้าง ถ้ามันได้เกร็ดความรู้ก็ดีแบบยังไงอะเนี่ยสมมติ เราเดินมันก็บินแล้วเราบิน แล้วเวลาแบบเราต้องรอเหมือนรอให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วเราก็เลื่อนเมาส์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 อ่ะเอาพูดง่ายอ่ะ เหมือน ขาเราแม่งมันในเนี่ยแหละ ขาเราอ่ะเป็นตัวเหมือนขยับอ่ะ ขยับแบบเครื่องบินจะไปซ้ายขวาอย่างเงี้ย แต่เวลาเลี้ยวเครื่องบินมันก็ <coughs> เลี้ยวแหละ แต่วิธีจะไปเดินหน้าถอยหลังก็คือเมาส์นะครับเมาส์แบบเมาส์ไปก็ประมาณนี้ ก็ถ้ารู้ <laughs> ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่รู้ก็ไม่ได้อวดฉลาดนะครับแต่บอกไว้เฉยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย <laughs> ถ้าทุกคน เหงาก็มาเล่นเป็นเพื่อนผมได้ครับผมก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย